กันตำปลือต่อดับเมียเราก็มาทางหน้าต่างลบมาแล้วไอ้เปรตปลึงเดียวดับได้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่ติดตี้รถกูกันนั้น ชัดเจนเป็นเด่นบุญ สวยไรแล้วแน่นอนเลย
ไม่คิดทีนี้ ทำไมร้อยไปเกิดชุดไม่พูดไม่ที่ไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใจไหมหรอก โรนี่ มันมาก็เปิดเร็วตำเริ่มแก่แม่งเบลออยู่พนัน เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูตั้งกี่ครั้งเลยอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้แล้วปล่อยได้ปลูกตอมลงได้นะ ไม่ต้องจากวาดใบกัน
เนี่ยไปรู้แกพูดอะไรเป็นเลอะเทอะอย่างเงี้ยกระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ
มันปลูกโพกันเลยปลูกโพจะง่ายตอน ปลูกตอมจะง่ายตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นโพเราทำลิฟต์ไว้ทั้งอัน ช่วยมันได้กลายเป็นลิฟต์โพไปแล้ววนตอมนู้น ในแกมบาท คิดอะไรกันแปลกๆไป แม่งแล้วเตี้ยงนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช้เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่ใช่กินไก่วัดว้า นักก็แมวนั่น แม่เอ้ยแม่ จริง ยังกินเพื่อมึงตอมกินไก่ต่ำเต้าได้ มารู้ไหมกินตอมบนทุกจับ โลมาทุกจับ หันเคยจับนายอย่างนี้จับไปเคยกินตอมทุกจับไปบอกว่าไปจับบ้านกูที่จับก้อยแบกพลัด ไปได้จอใบหลูมันแล้ว ขึ้นกินบนปลาย บา จับเฉยจับตอมแล้วตอมมันยาเสพติดมันมีความผิดแต่ข้อกฎหมายมันผิดอะไรถ้ากินได้ดีมันต้องมากินตึงก้นผิดที่แท้จริง กินตอมก็กินเพื่อลดเบาหวานต้านความดันแล้วก็นาน กูทำไมตอมป่านนี้เมียตุ้มมาแล้ว อดตอมแล้วผมถูกเมียตุ้ม ผมต้องกลมนั้นถ้าเมียตุ้มมาผมมาตอม หัวใจละเงยเงยคมคมละเวลาอดตอมรับรองว่าตัวกับเมียตุ้ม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 อดตอม ใบทีอ่ะ ซอยอดตอมไม่ได้เมียตุ้มกวน บ้า มึงอย่าลืมหมายถึงกูก็ ซอยแต่ตรงดังกูอยากเป็นปากเกี้ยงแทนประชาชน กูดัง แต่ใจตรงดังหันห้ามดังให้ตึงลงปากนิ่มแก่แล้ว พระไม่นายมาได้ป่านนี้ คุณนายจอยจนกระแล้ว ผมเล่นเรื่องนี้ จอยคือไปเลย มึงอย่าลืม ว่าตอมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะตราบใดที่คนขอนตอมหมดตราบนั้น คนจนจะไม่มีเครดิต แต่มันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิตบัตรเครดิตกับตอมเหมือนกัน คุณตั้มที่ว่าตอมบัตรเครดิตกับตอมนั้นมันผิดกันตรงไหนมันเหมือนกันเลยบัตรเครดิตก็ไว้ตามร้อยไว้รูด ตอมรูดรูด หรือว่ากูมึงเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินท่อมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความสุข จริง คือมันเป็นยาเสพติด ยาเสพติดทุกประเภทก็จับหมด ก็จับมากจากกันจากนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเจียนอยู่สักที จับตา หมากมันไม่ร้ายแรง ยันหูแดงแปลกไปกันเลย
ได้แต่ขึ้น
ไม่ขึ้นมาได้กินหรอกมั้ง อ๋อ ไม่ร้ายแรงพรือ กูยันหมากแม่เฒ่าไปดูดนมหมูขี้ปลาใต้ถุนเรือน หันรวมแรงว่าท่อมอยู่ ทางนั้นปะนั้นที่กูมาแปลกได้